ลองนำชาใต้ของอินทรีแดงมาชงดูนะครับทุกคนพี่บิ๊กบอกเลยว่ากำไรดีมากๆเลยครับผมก็คุ้มค่ามากๆเลยครับผมชาใต้แท้ๆเลยนะครับสูตรนี้หอมชาเข้มข้นสีสวยตอบโจทย์พ่อค้าแม่ค้าอย่างแท้จริงเลยครับพี่บิ๊กคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับผมในคลิปนี้ไปดูกันเลยถุงนี้เลยครับทุกคนชาใต้แท้ๆของอินทรีแดงครับเป็นหัวชาใต้ตัวจบนะครับไม่ต้องผสมให้ยุ่งยากเลยครับผมชงง่ายชงขายได้กำไรดีนะครับกลิ่นหอมเข้มสีสวยชั่งเอาใบชาห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งถุงครับผมแล้วนำมาเทใส่น้ำร้อนที่ต้มไว้นะครับห้าลิตรคนให้ใบชาอมน้ำพักไว้สิบนาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็ชักกลับไปกลับมานะครับผมแล้วก็บีบน้ำชาออกมาให้ได้
แล้ว
สามพันห้าร้อย มิลลิลิตรครับใส่ครีมเทียมลงไปสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมคนให้ละลายดีเลยตามด้วยนมข้นหวาน หนึ่งพัน มิลลิลิตรนมข้นจืดห้าร้อยมิลลิลิตรครับผมแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับพักไว้ให้อุ่นตัวแล้วค่อยนำมาเทใส่ขวดขนาดสองร้อยมิลลิลิตรนะครับเราจะได้ทั้งหมดยี่สิบหกขวดครึ่งนะครับทุกคนคำนวณต้นทุนจากวัตถุดิบนะครับตกขวดละเจ็ดบาทสามสิบเก้าสตางค์เองนะครับเราสามารถขายได้ในราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทได้เลยครับบอกเลยครับว่าสูตรนี้กำไรดีและรสชาติเกินราคาจริงๆครับทุกคนถ้าเรานำมาชงแบบแก้วสิบหกออนซ์นะครับใบชาใต้หนึ่งกิโลเนี่ยชงได้ถึงหกสิบเจ็ดแก้วเลยครับผมคุ้มจริงๆครับรสชาติมีความหอมมันเข้มข้นกลมกล่อมสีสวยในแบบฉบับของชาใต้แท้ๆจากช้างทองเลยครับ